สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มา cast เกม Roblox Advanced Claw Machine อีกเช่นเคยผมนะวันนี้เราก็จะมาคีบตุ๊กตาเช่นเคยหลังจาก part ที่แล้วผมก็แนะนำเกมนี้ไปผมนะก็มีหลายคนในกล่องคอมเมนต์บอกมาว่าพี่ระวังนะไอ้คีบแล้วได้ Robux อาจจะเป็น scam อันนี้ผมก็ไม่รู้ไงดังนั้นทุกท่านก็ต้องระวังกันเองเด้อเล่นฟรีอย่างเดียวอ่ะเออถ้าเกิดว่าเขาให้บอกรหัสอะไรหรืออะไรก็อย่าไปให้ก็แล้วกันนะผมไม่รู้นะมันจะ scam จริงไหมหรืออะไรผมไม่ได้ลองไอ้ตู้ที่มันได้ Robux เลยเพราะว่าแม่งยากเกิน แล้ววันนี้เป้าหมายหลักของเราคือเครื่อง Play ห้าครับผมนะซึ่งมันก็ไม่ได้ได้จริงๆมันควรจะมีโอกาสได้ใช่ไหมผมจะคีบอันนี้ทั้งคลิปเลยผมนะดูดิจะได้ไหมครับผมนะโอเคมา เอ่ออ่ะกดปึ๊บ ผมจะคีบอันนี้ผมนะเพราะมันใกล้สุด คือมันก็ไม่ได้ได้จริงใช่ไหมมันควรจะมีโอกาสได้นะเว้ยเออถ้าเกิดว่ามันได้จริงอ่ะมันไม่ได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่านี่มันก็แค่ของเล่นเออขึ้นมาอืมคือมันไม่ขึ้นเลยอ่ะดูดิ เออ part ที่แล้วที่ผมพยายามลองมันก็แบบคีบไม่ขึ้นเลยมันแลดูไม่มีโอกาส แต่แบบมันก็น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหม มันต้องเป็นไปได้สินะ ไม่มีตู้คีบตู้ไหนที่เป็นไปไม่ได้ แต่มันไม่ขึ้นเลย <laughs> คือมันไม่ขึ้นเลยอ่ะเออถ้ามันขึ้นเล็กน้อยก็ยังโอเคนี่มันแบบว่าคือ จะคีบให้ลงอย่างน้อยต้องคีบขึ้นนี่มันยังคีบไม่ขึ้นเลย จะลองพยายามดูเรื่อยๆผมเนี่ย อืม คีบ เออเนี่ยคือแบบมันหลุดเลยแบบว่าคีบปุ๊บแล้วมันไหลแบบยืบ ไม่รู้ทำไมมันไหลขนาดนั้น เราค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆกัน อืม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 อ่ะ เออเออเนี่ยไม่ขึ้นเลยอ่ะมันต้องคีบตรงไหนวะ เราต้องคีบตรงจุดแหละ เครื่อง Play ห้ามันหลอกๆนะเว้ยก็น่าจะแบบว่ามีโอกาสเป็นไปได้ มันน่าจะมีทางเป็นไปได้ ประเด็นคือต้องทำยังไง ผมพยายามค้นหาอยู่เนี่ย คีบนี้ได้ไหมเออเออ คือถ้ามันยกไม่ขึ้นแล้วกูจะคีบยังไงฟ้า มันไม่ได้ได้จริงมันต้องเป็นไปได้สิฟ้า เฮ้ย come on อืมเออเออเอ้ยเมื่อกี้ขึ้นนิดนึงอ๋อ อ๋อ come on man ไปเรื่อยๆผมนะผมมาเพื่อ Play ห้ามันต้องได้สิวะโอ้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 ดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าแนวนี้จะง่ายกว่าพอมันตั้งแล้วมันจะง่ายขึ้นปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมเนี่ย มันยกให้ขึ้นมาตั้งได้แล้วถือว่าเราพัฒนามีการพัฒนา <laughs> เออเออ มันไม่ขึ้นเลยเหมือนกับว่าลูดขึ้นลื่นมาขาไม่มีความหนึบเลย จะยกกล่องขึ้นมาได้ยังไงฟะ ฮึบ ทีนี้ก็รอหมุน นี่ ฮึบอ่ะ คีบเออไม่ได้ มันต้อง คือมันจะยกขึ้นมาได้ยังไง เอ๊ะอืมอืม เป็นไปได้จริงเหรอฟะ ลื่นแล้วลื่นอีก เอามีคนมาแย่งกูเล่นอีกเนี่ยเอา โอ้ยนะ <laughs> มันน่าจะหยอดได้หลายๆเหรียญเออ นี่คือแบบต้องหยอดทีละเหรียญทีละเหรียญโอ้ยเมื่อกี้มันหยิบขึ้นมาด้วย อย่ามาแย่งกูเล่นเดี๋ยวกูจะเล่น Come on man แย่งกูเล่นอีกที่ไหน เอ้ามันแย่งผมเล่นจริงเนี่ย มันกดก่อนได้ยังไงวะ เฮ้ยตูจะเล่น โอ้ย ไปแล้วมั้งเออไปแล้วค่อยชั่ว โอ้ยยุ่งจริง ตอนแรกมันจะได้แล้วเชียว ตู้มันน้อยผมนะเซิร์ฟก็มีเซิร์ฟเดียวแย่งก็เล่นหน่อยโอ้โอ้ยเมื่อกี้ยกขึ้นนิดนึง มันจะเป็นไปได้จริงเหรอวะ ถ้าตู้คีบได้จะได้เครื่อง PS5 จริงๆหรือไงทำไมมันยากขนาดนี้ เออ อ๋ออืมเอ้ยกำบอดแมน ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยได้แล้วอุ้ย พี เอส ไฟ อุ้ยได้เฉย มันเป็นไปได้เว้ย เย้ เย้ ใครบอกไปไปไม่ได้ผมนะความพยายามอยู่ในความสำเร็จอยู่นั่นเย้ เฮ้ย ผมเอาจนได้ผมได้ผมได้ พี เอส ไฟ เย้ ได้เครื่อง พี เอส ไฟ แล้วเย้ โอ้ เห็นไหมท่านมันเป็นไปได้ครับผมนะโคตรฟุกเลยไม่รู้ได้ได้ยังไงไม่รู้ด้วยว่าทำยังไงโอเคผมนะหลังจากที่เราเล่นนั้นมาแล้วผมก็เลยอยากจะมาลองหาเกม Claw Machine ของ Roblox อันใหม่บ้างผมนะก็มาเจอเกมนี้กับผมนะเออ ก็ถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้แล้วมันก็ค่อนข้างจะคนละระดับกันแล้วเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าแต่ว่าเราก็มาลองกันแล้วกันนะ การตกแต่งอะไรก็โอเคแต่ว่าตู้มันสวยใช้ได้นะเออลองเล่นตู้นี้กันดูไหม โอเคมา เราก็จะเลื่อนใช่ไหมอ่ะกดเลื่อนตึ๊ก โอเค แล้วไงต่อเลื่อนอีกทีอ๋อมันก็จะขยับไปมาได้อย่างเงี้ยผมนะ แต่คือขยับได้แค่สี่มุมเมืองครับผมนะกดทีนึงขยับทีนึงกดทีนึงขยับทีนึงโอเคเราก็เล็งมังกรตัวหลังไหมมังกรตัวหลังน่าจะดีเออเนี่ยตรงหัวเลยลองจับดูโอเคไม่น่ารอดนะโอเคคีบขึ้นมา ปั๊บเน่เต็มหัวครับผมนะอ้าว มันเต็มหัวชัดๆ God damn it ขออีกที เมื่อกี้มันเต็มหัวชัดๆอ่างั้นเอาม้าแทนก็ได้ปึ๊บ อ่า เอ้า ไม่จะคีบอะไรได้เลย <laughs> ขามันจะหุบได้มั้งไหมเนี่ยโอ้โห อ่าลงไปปึ๊บ ปึ๊บเอา มันจะคีบได้จริงเหรอวะผมรู้สึกมันจะคีบไม่ได้ยังไงชอบกล เอ๋อึบอืม ดึบ ไม่ได้เลยเลยเอ้า เนี่ย <laughs> มันเล่นได้เลยวะผมว่ามันไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยมันแปลกๆเอ้ยได้แล้วโอเคโอ้ กูคีบตัวนี้ได้ตัวไหนมาไม่รู้ผมนะเกตโต แล้วก็รับของรางวัล เฮ้ย มีตู้อามองอาร์ตจะผมนะตู้คีบอามงกุฎเย่แล้วมีตัวแม่งวิ่งไปวิ่งมาด้วยเฮ้ยนี่ทำสวยนะ อย่างเท่อ่ะอ๋อเดินเขี่ยเล่น <laughs> เออเมื่อกี้มันกระโดดได้นะตัวนั้นเออนี่มันเดินได้เออ อย่างเท่ครับผมนะคีบได้ปะ มันคีบไงอะ ไอ้ตู้ใหญ่ๆนี่มันคีบเดียวนะ ไม่ดิมันไม่มีขาคีบไปนี่หว่า เอออะไรเนี่ย เมื่อกี้คือ เนี่ยมันมันขยับอยู่นะข้างบนเนี่ย เราควบคุมมันยังไงโอ้เหมือนเราขยับมันได้ปะ เออเออเออโอเค ไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ไปข้างหน้าเออเฮ้ยได้วะโอเคเราจะจับ Among Us ไหม ไม่รู้นี่มันระบบอะไรกันแน่ผมนั่งงงมาก กดแล้วมันกดไปทางตรงกันข้ามด้วยนะดิกดทางขวาไปซ้ายกดซ้ายไปขวางงอยู่ แต่รถนั้นไม่งั้นรถอะไรวะนะหน้าตาน่ากลัวใช่ไหม โอเคกดไปขวาเดี๋ยวเราจะจับ Among Us ครับผมนะ ลองดูจะได้ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเอ่อเอ่อลง ลงมานิดนึงโอเคนั้นก็ทางนี้นิดนึง มันไปอยู่ตรงริมแหละอืมอืมจับ Among Us ไม่ได้ติดนะมันติด โอเคก็ไปใหม่ทั้งนั้น ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วไปจับตัวนู้นก่อนไหมไอตัวใหญ่นั่นน่าจะง่ายกว่าโอเคครับ นั้นก็กดอืมกดลงมันจะขึ้น มาที่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวอ่าอ่า stop โอเค stop เสร็จแล้วก็ไงต่อลงนี่จับ ปึ๊บได้ครับผมนะไงต่อเอาขึ้นมา ดึงขึ้นมาแล้วแล้วไงต่อก็ดึงขึ้นปึ๊บ เอ้ยได้อมองกุดเว้ยเฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะโอเคแล้วก็กลับมาอ๋อเราเราควบคุมเองได้ได้ได้เฮ้ยผมคีบอมองกุดได้เว้ย <laughs> ต่อจาก PS5 แล้วก็มาคีบอมองกุดได้ผมนะมันจะดูแปลกๆแต่เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะเราก็จะมาตรงนี้แล้วก็ให้มันลงมาแล้วก็เก็บอมองกุดใช่ไหม ได้โมเดลอมองกุดขนาดยักษ์ครับผมนะลงมา เอ้โมเดลอมองกุดขนาดยักษ์ยา ดีบกู <laughs> เออเว้ย ก็โอเคนะอะไรแบบนี้ <laughs> แต่พักไว้เท่านี้นะผมนะนี่คือโปรเจกต์การเฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย <laughs> เห็นแล้วตกใจ Bionic Catcher เล่นไงโอ้ ไอ้นี่มันอมองอุดนี่หว่าอมองกุดจับแม่มจับไม่ได้เอาอ่ะอมองกุดเจ้าอ่ะต่อยแม่งอมองกุดเจ้าอ่ะอืมอืมอืมเอาวะ <laughs> หาเรื่องอมองกุดนะผมนะอะไรจะขี้อยู่ไม่ขี้อยู่นะเล่นมัน <laughs> ใจเย็น free play เล่นได้อ่ะ กดเป็นได้เลย เออช่างเถอะเอาเป็นว่าผมพักไว้เท่านี้กันนะผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมอะไรแบบนี้อีกก็กดไลค์กันเยอะผมนะเอาอ่ะหาเรื่องเอามงกุฎมันไส้โอเค อืมสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye มั่ว good night พิวเอาตบนี่